สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้เครื่องวัดอินฟราเรดนะคะ ซึ่งยี่ห้อรุ่น HT 820D นะคะ กับการใช้ถ่าน 9 โวลต์นะคะ ลักษณะการเปิดถ่านก็คืออยู่ด้านหน้าท้องตัวนี้นะคะ แล้วเราก็นำถ่านตัวนี้ใส่ติดเข้าไปได้เลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็เอาถ่านใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ แล้วก็ปิดเครื่องได้ตามปกติ หลังจากนั้นเวลาเราเปิดนะคะ เราก็จะกดตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอ ตรงนี้จะสามารถปรับหน้าจอ ปรับแสงได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมี memory ทั้งหมด 34 นะคะ memory เมนูจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดถึง 34 เมื่อไหร่นะคะ มันก็จะตัดมาที่ 1 ทันทีนะคะ สามารถวัดได้ body นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็คือวัด surface ก็คือพื้นผิวนะคะ เวลาจะวัดเนี่ยแนะนำว่าให้ห่างจากพื้นผิวประมาณ 1-3 เซนติเมตรนะคะ 36.5 นะคะ 36.5 อุณหภูมิเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยนเป็นวัดอุณหภูมิแบบองศาฟาเรนไฮต์วิธีการเปลี่ยนก็คือมันดับใช่ไหมคะ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นประหยัดพลังงานนะคะ ก็คือไม่อีกประมาณนับในใจว่าประมาณ 10 วินะคะ มันก็จะคือดับหน้าจอไว้ทันทีนะคะ เพื่อประหยัดพลังงาน วิธีการเปิดก็คือเราจะเหนี่ยวไกนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะเปิดเครื่องมาปกติ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนเมนูเป็นองศาฟาเรนไฮต์ใช่ไหมคะ เราก็กดแช่ตรงด้านซ้ายมือนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะขึ้นเมนูเป็น F1 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็มาที่เมนูขวามือนะคะ เพื่อปรับเมนูเป็นองศาฟาเรนไฮต์เวลาเราจะวัดเราก็สามารถที่จะกดวัดได้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้ 97.6 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเมนูไปเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็กดแช่นะคะ กดแช่ทางด้านซ้ายมือตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็น F1 ซึ่งมันก็จะเป็นโหมดองศาฟาเรนไฮต์เราต้องการเปลี่ยนเป็นเมนูองศาเซลเซียสก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะวัดได้เลยนะคะ 36.4 แบบนี้นะคะ เมนูเครื่องนี้สามารถใช้งานง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไลน์แล้วก็โทรติดต่อมาที่เบอร์นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย